สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เรามายืนยันแพ็ค Player of the Week นะครับโดยวันนี้พี่ครูก็ปล่อยเงามานะครับสองเงานะครับนั่นก็คือทีมชาติเบลเยียมนะครับแล้วก็ทีมชาติโคลอมเบียนะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเป็นเงานักเตะมาสองคนนะครับแล้วก็นักเตะสองคนนี้มีบูทเขียวด้วยนะมาลุ้นกันครับว่านักเตะแต่ละคนจะตันประมาณเท่าไหร่นะครับหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วดูแค่เงาดูแค่ทีมชาติหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะแต่ใครอยากได้ตัวไหนหลังจากที่ผมเอารูปมาใส่ลองคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับจะมีการยืนยันแพ็ค Player of the Week อย่างนี้ตลอดนะครับในทุกช่องทางนะครับใครที่ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับผม มาที่คนแรกครับทีมชาติเบลเยียมบูทเขียวครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากชายคนนี้ เค ดี บี โอ้โหเงาเดะเลยครับทุกคน โอ้โห เค ดี บี มาอีกแล้วครับ ผมว่าการ์ดเขียวการ์ดนี้เขาน่าจะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองได้เลยนะสำหรับ The Boy ร่างทีมชาติร่างนี้นะครับแล้วมาท่าอย่างเท่เลยผมว่าร่างนี้ใครที่เป็นแฟนตัวยงของ เค ดี บี หรือว่า เควิน เดอะบอยนะไม่ควรพลาดครับและอีกคนนึงครับวันนี้ว่าครั้งนี้นะครับพี่โคแกปล่อยมาแค่สองนะครับ สองเงานะก็คือเงาฝั่งโคปาอเมริกาปะอันนี้น่าจะเป็นโคมาโคปาอเมริกาใต้ปะแล้วก็อ่าทางด้านไอ้บอลยุโรปนะมาครับทางด้านนี้หลายคนน่าจะคิดถึงชายคนนี้ครับชายที่ชอบโชว์ฟอร์มได้ดีนะในนามทีมชาตินะครับช่วงที่เขาพีคใหม่ๆก็โชว์ฟอร์มดีในนามทีมชาตินะนั่นเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากนี่เลยครับ ใครรู้จักเขาบ้างฮาเมสโรดริเกสครับอดีตเด็กเก่ามาดริดนะ ตัวแจ่มเลยนะตัวนี้ผมเคยชอบนะช่วงสมัยนั้นนี่ผมชอบมากนะครับสำหรับฮาเมสแล้วมาบูทเขียวด้วยนะครับน่าจะเล่นแบบ ใครที่คิดถึงนี่หายคิดถึงแน่นอนสำหรับฮาเมสโรดริเกสนะครับมาลุ้นกันนะว่าจะตันที่เท่าไหร่นะฮาเมสนี่ผมให้ตันประมาณเก้าเจ็ดเก้าแปดนะอันนี้ในความคิดผมนะเก้าเจ็ดเก้าแปดนะ ส่วนเดอะบอยนี่ผมว่าตันร้อยขึ้นแน่นอนครับอยากได้ตัวไหนอยากได้นักเตะตัวอะไรถ้าเปิดฟรีหนึ่งครั้งหนึ่งในสองตัวนี้อยากได้ใครลองคอมเมนต์มานะครับผมช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้มีคลิปนะครับคาดการณ์แพ็ค Player of the Week นะช่วงนี้ผมกำลังจับทางอยู่นะว่าพี่โคแกเอาอ่า นัดไหนบ้างนะครับเตะเสาร์อาทิตย์หรือว่าเตะจันทร์วันอังคารนะอะไรเงี้ยกำลังกำลังแบบผมกำลังวิเคราะห์อยู่นะทุกคนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการคาดการณ์นะใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ